ทั้งหลายการปลูกป่าถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญ เพราะว่าป่าคือทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นสิ่งที่ให้คุณประโยชน์แก่ ประเทศชาติบ้านเมือง เพราะว่าป่านี้ให้ ทำให้อากาศบริสุทธิ์ทำให้ความร่มเย็นทำให้ฝนตก ทำให้ผลิตผลต่างๆบังเกิดขึ้นเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทั้งหลาย ในสมัยก่อนป่าไม้ของเมืองไทยมีมาก แต่เวลานี้ก็ถูกทำลายโดยธรรมชาติบ้างในฝีมือของมนุษย์บ้างเพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะได้เพิ่มพูนสิ่งเหล่านี้ โดยเฉพาะป่ากับพระศาสนานี่เป็นของคู่กัน ภารกิจของพระสงฆ์ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือการรักษาต้นไม้ให้อยู่ยืนยาว และก็การปลูกซ่อมแซมให้เพิ่มมากขึ้น เพื่อจะทำให้ เป็นสถานที่แห่งนั้นเหมือนอย่างวัดแห่งนี้ ชื่อว่าเป็นพุทธอุทยานเป็นสถานที่ประกาศศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และช่วยกันรักษาป่าไม้ให้อยู่ยืนยงสืบไปเพราะฉะนั้นการปลูกป่าเนี่ยจึงถือว่าเป็นหน้าที่สำคัญ ของชาวโลก ก็จะทำให้โลกร่มเย็น ปลูกป่านี่มีอานิสงส์มากมาย อย่างที่ได้กล่าว คือทำให้โลกร่มเย็นแล้วทำให้ดินฟ้าอากาศเป็นปกติ ในทางพุทธศาสนาคือทำให้เกิดความสงบวิเวก สถานไหนที่มีต้นไม้เยอะๆสถานที่สงบสงัด เพราะว่า ต้นไม้นี่ทำให้เกิดกายวิเวกกายวิเวกคือมีความรู้สึกจิตของเรานี่มั่นคงทำให้เกิดจิตวิเวกทำให้ใจเราสงบเป็นเหตุทำให้เกิดคุณธรรมเรียกว่าอุปธิวิเวก เพราะนั้น โครงการปลูกป่า ที่ไหนก็ตาม ขอให้ทำบ่อยๆ <laughs> ปลูกแล้วช่วยกันรักษาให้ต้นไม้นั้นยืนยาวไม่นานเมืองไทยก็จะกลับมาเป็นเมืองที่ร่มเย็นเพราะคนไทยรักการปลูกป่าไม้
วันนี้เป็นภาพ